เธอทิ้งฉันไปฉันก็มีใหม่ได้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นรักษาไว้ให้ดีๆอะไรเงี้ย ฉันมีทางไปนะจ๊ะ โชคดีนะได้ภรรยาเป็นเราเนี่ย ถ้าเป็นคนอื่นเธอหมดตัวนะ เธอไม่รู้เลยว่าใครยังไงอะไรทำอะไรเธอให้ทุกให้ภรรยาทำทุกอย่างหมดอะไรเงี้ย ถ้าฉันไม่ดีนะฉันสูบเธอเธอหมดตัวนะ ถ้าเราไม่ทำอะไรมันเหมือนแบบค่าตัวเองมันน้อยลงไปอะไรเงี้ย เราก็ไม่รู้ด้วยด้วยความที่แบบอย่างที่บอกว่าคนรักกันน่ะ ทุกวันนี้จะสวยไม่สวยจะอ้วนจะดำไงเขาก็รัก แต่ว่าถ้าวันหมดรักแล้วเนี่ยอะไรก็ไม่รักต่อให้สวยต่อให้แบบหุ่นดีต่อให้ยังไงก็ตามแต่ เพราะฉะนั้นเราต้องทำไว้โดยที่เราต้องอย่ามั่นหน้าอย่างทุกคนบอกอุ้ยสามีรักสามีหลงเราก็จะแบบไม่ได้มั่นหน้าว่าแบบอย่างที่เคยพูดไปว่าแบบอย่าคิดว่าแบบตราบแผ่นดินยังไม่กลบหน้า อย่ามั่นหน้าว่าสามีจะรักเราไปจนวันตาย เพราะฉะนั้นถ้าวันหนึ่งเขาหมดรักเราเราก็จะได้มีอะไรที่เป็นของเราเอง เรายังมีอาชีพอยู่ เธอทิ้งฉันไปฉันก็มีใหม่ได้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นรักษาไว้ให้ดีๆอะไรเงี้ย ฉันมีทางไปนะจ๊ะ เมื่อสองวันที่แล้วเขานั่งอยู่บนโต๊ะแล้วเขาบอกว่าเธอทำไมอ่ะสิบเก้าปีแล้วนะที่รู้จักกันทำไมเธอยังเหมือนเดิมหน้าเธอยังเหมือนเดิมเธอยังดูเด็กเหมือนเดิมหุ่นเธอก็เหมือนเดิมทำไมไม่แก่ลงเลยผิดกับเขาหันมาดูเขาผิดกับเขาเลยที่ปล่อยตัวไปตามกาลเวลาอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้คือชมครั้งแรกเลยไหมคะ หรือว่าปกติก็ชมอยู่แล้ว
คือไม่เคยพูดถึงขนาดนี้ว่าแบบทุกวันนี้ผ่านมาเนี่ยยังเหมือนเดิมเดี้ยอย่างเงี้ยเขาไม่เคยพูดขนาดนี้แต่เขาจะเรื่องสวยเรื่องอะไรแบบเขาก็หยอดเราเป็นตามธรรมชาติอยู่แล้วแต่แบบเมื่อวันนั้นเขาพูดจริงจังมากเมื่อสองวันที่แล้วอะไรเงี้ยเราก็อืมมันก็ต้อง
อืม ก็แบบเชิดเลยนะคะ
ก็ต้องแลกมาด้วยความมานะอุตสาหะพยายามสิคะ ระยะทางพิสูจน์มากาลเวลาพิสูจน์คนก่อนหน้านี้อาจจะไม่เหมาะสมอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยวันหนึ่งเราก็จะทำให้เขาได้รู้แล้วว่าโอเคเราก็ประคองรักกันมาอยู่ด้วยกันมามันก็แบบน่ารักน่าเอ็นดูสงสารคู่เราเถอะนะคะ ไม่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 เขาก็คือเก็บเงินของเขาปกติอะไรอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่ฮาน่าก็จะแบบทำงานมาฮาน่าก็จัดแจงทุกอย่างเองอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบส่วนที่ด้วยความที่เราหาเงินมาด้วยเราก็รู้สึกว่าแบบนานๆจะขอเงินเขาจ่ายค่าบัตรเครดิตทีอะนะคะส่วนใหญ่ก็คือจ่ายเองทุกอย่างในบ้านอุ๊ยแต่ละค่าประกันรถค่าประกันสุขภาพค่าทุกอย่างใดๆค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์อ้าวทำไมทำไมเราทำอย่างนี้มาตั้งแต่แรกล่ะคิดผิดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็พยายามไปบอกเขาบ้างอะไรเงี้ยมานึกได้ปุ๊บโอ๊ยตายละเงินในบัญชีน้อยลงแล้วเราก็เลยต้องรีบขยันทำงานอะไรเงี้ยแล้วก็สักพักก็แบบเออเดี๋ยวคงต้องไปโอนจากบัญชีเขามาใส่บัญชีเรานิดนึงนะคะเงินเราก็คือเงินเราเงินสามีก็คือเงินเราค่ะโชคดีนะได้ภรรยาเป็นเราเนี่ยถ้าเป็นคนอื่นเธอหมดตัวนะเธอไม่รู้เลยว่าใครยังไงอะไรทำอะไรเธอให้ทุกให้ภรรยาทำทุกอย่างหมดอะไรเงี้ยถ้าฉันไม่ดีนะฉันสูบเธอเธอหมดตัวนะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็หัวเราะยิ้มยิ้มเขาฉันรู้เธอไม่ทำหรอกอะไรอย่างเงี้ยเออ อารมณ์ดีนี่แหละสำคัญ ไม่คิดเล็กคิดน้อย ขี้ลืม ลืมๆมันไปอะไรที่มันไม่ดีก็ลืมๆอย่าไปใส่ใจคนเราชอบขุดความหลังอะไรเงี้ย แต่เราเป็นคนขี้ลืม อันเนี้ยเป็นโชคดีของสามีมากๆเลย เมื่อเช้ากินอะไรยังลืมเลยอะ เพราะฉะนั้นเราก็อย่าไปคิดอะไรเยอะ การทะเลาะกันคืออะไร คือต้องเลิกกันนะ ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่เลิก เพราะฉะนั้นอย่าทะเลาะ อย่าเอาเรื่องมาบาดหมางจิตใจทำให้รู้สึกแบบไม่ดีอะไรเงี้ย ทั้งที่สุดท้ายแล้วเราก็ยังต้องอยู่กับเขาไป เพราะฉะนั้นอะไรยอมได้ก็ยอม อันไหนยอมไม่ได้คุยเคลียร์กันเลยตรงๆเลยว่าฉันไม่ชอบแบบนี้แบบนั้น ผู้หญิงชอบไม่พูด